One News ตรงไปตรงมา
ตอนนี้นะคะรัฐบาลมีความพยายามที่จะจัดสวัสดิการหอพักนักศึกษาให้มีความปลอดภัย เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าเวลานักศึกษามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองมาอยู่กรุงเทพหรือแคนไปเรียนที่เชียงใหม่เนี่ยแคนก็ต้องไปอยู่หอพัก
ครับ อืม ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็มีการแก้ไขพระราชบัญญัติหอพักพุทธศักราช 2558 ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมามีหอพักที่ลักลอบเปิดมากมาย
อืม
นะคะ ก็เลยมีการกำหนดเรื่องของผู้ดูแลหอพักหญิงต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น และก็มีการกำหนดกฎหมายต่างๆมากมายเกี่ยวกับเรื่องของหอพักนะคะไปติดตามจากคุณรุ่งโรจน์สมบุญเก่าค่ะ
ครับ
การอยู่ร่วมกันของชาย2คนหญิง1คนที่อนุมานได้ว่าเป็นนักศึกษาภายในหอพักแห่งหนึ่งย่านรังสิตกรุงเทพทั้งที่กฎหมายห้ามไม่ให้ผู้ประกอบการหอพักรับนักศึกษาชายหญิงที่มีอายุไม่เกิน 25 ปีอยู่ภายในหอเดียวกันข้อบังคับนี้บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาเมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบประกาศใช้พระราชบัญญัติหอพัก พ.ศ. 2558 แทนกฎหมายเดิมที่ใช้มากว่า 50 ปีเนื่องจากไม่เหมาะกับสภาพสังคมปัจจุบันเห็นควรกำกับดูแลหอพักให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้นเพื่อคุ้มครองสวัสดิภาพของเยาวชนนางสาวประภาดาภูดิลกนันทกุลนักศึกษาชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยรามคำแหงแขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพจากบ้านเกิดในจังหวัดบุรีรัมย์มาอยู่หอพักเอกชนที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยจัดแยกหอพักชายหญิงตามโครงการหอพักติดดาว 125 แห่งเธอรู้สึกอุ่นใจแม้ตอนแรกๆต้องปรับตัวเข้ากับระเบียบบางข้อเช่นการเข้าออกตามเวลา
ในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะก็คือความปลอดภัยแล้วก็ มีความสะดวกสบายกว่ามีความเป็นส่วนตัวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ เราไม่ต้องใช้ชีวิตแบบที่แบบต้องระแวงมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขณะที่นักศึกษาอีกหลายคนเลือกที่จะออกมาพักรวมกับเพื่อนตามหอพักหรือบ้านเช่าที่ชายหญิงสามารถอยู่ร่วมกันได้เนื่องจากมีความเป็นอิสระและมั่นใจว่าสามารถดูแลตัวเองได้ บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเส้นทางยาวที่จะไปสู่หอพักของนักศึกษานะครับซึ่งในเวลากลางวันนั้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับว่าแทบไม่แตกต่างกับชุมชนอื่นๆครับแต่ว่าในเวลากลางคืนนักศึกษากลุ่มหนึ่งบอกว่าบริเวณนี้มักเกิดเหตุการณ์จี้ปล้นอยู่บ่อยครั้งจุดนี้เองทำให้พรบฉบับใหม่ควบคุมผู้ที่จดทะเบียนหอพักจะต้องติดกล้องวงจรปิดและเพิ่มแสงสว่างตลอดเส้นทางไปจนถึงหอพักของตนเองครับนั่นก็เพื่อความปลอดภัยของนักศึกษาครับ นักศึกษาคนนี้เล่าว่าทางเดินก่อนถึงหอพักมักมีเหตุการณ์จี้ปล้นอยู่บ่อยครั้งแต่เธอก็เลือกที่จะอยู่หอรวมเพราะใกล้มหาวิทยาลัยมากกว่าแชร์ค่าห้องกับเพื่อนได้แต่ดีใจหากหอพักที่อยู่จะจดทะเบียนให้ถูกต้องเพราะการรักษาความปลอดภัยน่าจะดีขึ้น
กลางคืนมันจะไม่มีไฟตรงนี้มันจะติดเป็นบางที่อะค่ะ แล้วก็ บางทีมันก็มีกระชากกระเป๋าตอนเช้าส่วนมากจะโดนจะเป็นผู้หญิงอะค่ะที่โดนออกไปเช้าเช้าไปทำงานนะคะมันก็สะดวกอีกแบบนึงอะค่ะแล้วก็มันช่วยกันออกได้มันก็ถูกลงค่ะ ใช่ค่ะเวลาก็ ออกจะออกตอนไหนจะเข้าตอนไหนก็ได้หรือว่ามีเพื่อนเพื่อนเข้ามาก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าเป็นสตรีมันจะไม่ค่อยค่ะจะมีเป็นเวลาจะไม่เสียงดังไม่ได้
พระราชบัญญัติหอพักพ.ศ. 2558 ยังกำหนดให้ตั้งคณะกรรมการส่งเสริมกิจการหอพักกำหนดให้มีประกันภัยชีวิตร่างกายและทรัพย์สินกำหนดให้คนดูแลหอพักหญิงต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นส่วนสถานที่ใดที่ไม่ใช่หอพักแต่ใช้คำว่าหอพักให้ยกเลิกภายใน 30 วันรวมทั้งเปลี่ยนอำนาจควบคุมดูแลจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้สำนักงานเขตหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ดูแลโดยผู้ประกอบการส่วนใหญ่มั่นใจว่าการติดต่อประสานงานและการสั่งปิดหอพักที่ลักลอบให้เช่าแบบเหมารวมน่าจะคล่องตัวขึ้น รุ่งโรจน์ สมบุญเก่ารายงาน
One News. ตรงไปตรงมา.